สวัสดีครับ ช่องเหน่อพารวยนะครับ วันนี้ก็มาดึกนิดนึงนะครับ ประมาณ สามทุ่มสี่สิบห้า นาทีนะครับ ซึ่งวันนี้ทำไมผมมาดึกนอนไม่หลับนะครับ แล้วก็เออเพลินนั่งทำงานอยู่ด้วย แล้วก็เพลินคิดขึ้นมานิดนึงว่าติดค้างกับทุกๆคนอยู่นะครับ ในเรื่องของว่าเออทำไมผมใช้คำว่าเออเราจะต้องแบบทำกำไรแล้วก็รักเงินมากกว่ารักเหรียญนะฮะ ซึ่งซึ่งคำนี้ผมมองว่าช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนมาเนี่ยครับ เราก็จะเห็นว่าตลาดคริปโตเนี่ยมันมีความผันผวนค่อนข้างสูงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสงครามที่ผ่านมาหรืออะไรก็แล้ว แต่เราจะเห็นว่าเอ่อบิตคอยน์มันดิ่งแล้วมันร่วงลงแบบเละเทะมากๆเลยนะครับ แล้วก็น่าจะทำให้หลายๆคนนะครับ เห็นว่าเอ่ออย่างเงี้ยครับ เราจะเห็นว่าตลาดคริปโตพอมันร่วงแล้วเนี่ยมันก็จะมีจุดที่มันขึ้นมา ซึ่งจากการที่ตัวเองเทรดแล้วก็เอ่อเล่นทั้งสั้นทั้งยาวเทรดเทรดแบบรายวันรายสัปดาห์รายหลายๆอย่างนะครับ แล้วก็บางตัวผมถือมาเกือบสองปีเลยก็มีนะครับ เชื่อหรือไม่ครับว่าถือสองปีแล้วเกิดอะไรขึ้น ร่วงหนักกว่าเดิมกำไรที่มีหายไปหมดเลยนะครับกำไรที่มีหายไปหมดเลย เรียกว่ากินทุนผมเข้าไปอีกนะครับทำให้ยิ่งดอยหนักเข้าไปอีก นั่นแสดงว่าการที่เราเทรดคริปโตแล้วจะทำกำไร ผมมองว่าเราจะต้องมาเปลี่ยนมุมมองเปลี่ยน mindset ใหม่นะครับ แล้วก็ปรับวิธีคิดใหม่ คือณตอนนี้ บี ที ซี นะครับ เราจะเห็นว่าพอ บี ที ซี เขาร่วงลงมาประมาณเนี่ยครับ เจ็ดแสนสองหมื่น ซึ่งก่อนหน้านี้ก็อยู่ประมาณเห็ดห่อโอ้โหเห็ด กินเห็ดแหละ อ่ะ หกแสนสองหมื่น นะครับ ซึ่งอันนี้ในกระดาน Bitkub นะครับ เราจะเห็นว่าพอเขาก็อ่าเขาก็จะเด้งขึ้นมาตลอดเลยนะฮะ นี่เห็นไหม เขาร่วงมาประมาณ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย นะฮะ ซึ่งกระดีดขึ้นมานะ เวลานี้ก็อยู่ประมาณ เจ็ดสาม นะครับ ซึ่งเราจะเห็นว่าตลาดคริปโต อันนี้ผมไม่มองเหรียญมีเหรียญเล็กเหรียญใหญ่เหรียญ DeFi หรือเหรียญอะไรเลยนะครับ แต่ผมอยากให้แนวคิดหรือไอเดียหรือมุมมองก่อนว่า ถ้าเราอยากได้กำไรหรือทำกำไรจริงๆเนี่ย เราจะต้องปรับวิธีคิดแล้วก็มุมมองตัวเองก่อนนะครับ ผมอยากให้ทุกคนรักกำไรรักเงินมากกว่าที่จะรักเหรียญนะครับ ผมตอบไม่ได้หรอกครับว่าเออเหรียญเนี่ยมันดีมากๆเลยเหมือนแบบแต่ก่อนผมเชียร์ต้องพูดตรงๆว่าผมเชียร์ Dogecoin เชียร์เอ่อเชียร์ Baby Dogecoin เชียร์ Shiba Inu นะฮะแต่ตอนนี้เป็นไงบ้างครับ เขาก็ร่วงร่วงตอนนี้คือราคาก็ถูกนะครับ สิ่งแรกเลยอย่ารักเหรียญแต่ให้รักเงิน นั่นแสดงว่าให้เราทำกำไรนะครับ ให้เราทำกำไรนะครับ และอีกตัวหนึ่งเลย ตอนนี้เราจะเห็นว่าราคาคริปโตเคอเรนซีถ้าเทียบกับปีที่แล้ว ราคาตอนนี้ร่วงหนักมากๆ และลงต่ำมากกว่าเดิมนะครับ แต่ผมคงยังไม่ได้บอกว่าจุดซื้อนี้ควรจะเข้าซื้อ เพราะผมก็ ต้องต้องแบ่งไม้ซื้อเนาะอันนี้ต้องนะทุกคนน่าจะรู้นะครับต้องวางแผนตัวเองให้ดี manage ตัวเองให้ดีต้องแบ่งไม้ในการที่จะเข้าไปซื้อคริปโตเคอเรนซีเพราะฉะนั้นเราจะต้องวาง manage กับกระเป๋าตัวเองด้วย manage wallet ตัวเองก็คือกระเป๋าตังค์ตัวเองเนี่ยว่ามีเงินเท่าไหร่มีทุนเท่าไหร่ถูกไหมครับอันนี้ทุกคนจะต้อง manage อยู่แล้วแต่ในเรื่องนึงคือที่ผมสิ่งแรกเลยบอกแล้วว่าอย่ารักเหรียญจนแบบว่าไปงมอยู่กับเหรียญเดิมๆแล้วก็รักจนแบบหัวปักหัวปั๊มสุดท้ายแล้วเขาพุ่งสุดแล้วก็ร่วงสุด คำว่าพุ่งสุดนั่นคืออัตรากำไรที่เราพึงพอใจหรือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็สามารถทำกำไรออกมาต่อรอบได้แล้วการที่เราจะถือยาวข้ามปีหนึ่งปีสองปีมันอาจจะไม่รวยอยู่จริงและไม่มีกำไรอยู่จริง ผมเจอมาแล้วนะอันนี้อันนี้ประสบการณ์ตัวเองแล้วกันผมไม่ได้ว่าใครนะครับว่าเอ้ยคริปโตเคอเรนซีต้องถือหลายปีถึงจะรวย ผมบอกเลยว่า เราไม่รู้หรอกครับว่าปลายทางมันจะเป็นยังไงแต่เท่าที่ผมถือบางตัวมาสองปีเนี่ย สุดท้ายแทนที่ผมจะได้กำไร สองสาม แสนแสนหนึ่งห้าแสน สุดท้ายร่วงครับติดลบมากกว่าเดิมด้วยซ้ำ ต้องจมทุนลงไปอีกนั่นแสดงว่าอย่ารักเหรียญนะครับอย่ารักเหรียญให้รักกำไรดีกว่ารักเงินดีกว่าครับเอาเงินออกมาก่อนนะครับส่วนวิธีการขายคุณจะขาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณจะเอากำไรออกมาและให้กำไรวิ่งหรือจะเอาทุนออกมาอันนี้แล้วแต่เลยแล้วแต่บริหารจัดการอันนี้แล้วแต่เทคนิคอันนี้เดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีนึงนะครับและอีกตัวนึง สิ่งที่ผมจะบอกต่อคือ บางครั้งถือสั้นไม่ได้บอกว่าเราจะรวย ถือยาวโทษทีนะถือยาวไม่บอกว่าเราจะรวยเพราะว่าอะไรผมมองว่าผมมาซื้อหลายๆตัวแล้ว บางตัวผมทำมาจิ้นหรือกำไรเนี่ยได้เยอะมากๆเลยแต่ผมไม่ขายผมมองว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกหนึ่งหนึ่งปีหรืออีกห้าเดือนข้างหน้าผมจะรวยผมจะดีขึ้นกว่าเดิมผมจะมีผลตอบแทนอัตราผลตอบแทนมากกว่าเดิมสุดท้ายนะครับ พอมาวันนี้เรารู้สึกว่าเออมันไม่ใช่แล้ว ผมจึงทำคลิปนี้ขึ้นมาครับว่าลองมาปรับ mindset กันใหม่คนที่ติดตามช่องผมอยู่ก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าผมคงไม่ได้สอนดูกราฟไม่ได้มาสอนดูว่า จังหวะนั้นจังหวะนี้อันนี้ผมไม่ได้มีเวลาว่างมากนักเนาะก็คือหลังๆผมก็ไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปเท่าไหร่แต่ผมชอบสอนในเรื่องของอธิบายในเรื่องของ ไอเดีย mindset เทคนิคในการทำกำไรแล้วก็ปรับมุมมองตัวเองนิดนึงอันนี้ทดลองจากตัวเองนะครับทดลองจากในการทำกำไรของตัวเองนะครับแล้วก็ค่อนข้างเป็นที่พึงพอใจในบางอย่างอะไรที่มันไม่ดีผมก็จะบอกว่าเฮ้ยผมลองแล้วมันไม่ดี ผมลองแล้วมันเละเทะเลยมัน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 ขาดทุนนะครับผมก็จะบอกคนที่ติดตามช่องผมอยู่ก็จะรู้อยู่แล้วว่าเออ ก็มีอะไรผมก็จะพยายามเอามาแนะนำนะครับแล้วก็อีกตัวนึงผมอยากจะบอกว่าเออพอเรารักเหรียญเนี่ยนานๆไปเนี่ยมันจะจมหนท้ายมันก็ร่วงไปอีกนะครับเพราะฉะนั้น ทำกำไรครับอย่ารักเหรียญมากอย่ารักเหรียญนานว่า ศรัทธาทำไมผมพูดแบบนี้แต่ก่อนผมก็ศรัทธาเหรียญรักเหรียญเหมือนกันนะครับรักเหรียญแบบโหงมเลยแบบยาวเลยแต่ผมขอไม่ยกตัวอย่างแล้วกันเนาะเดี๋ยวบางคนรักเหรียญไม่เท่ากันนะครับเดี๋ยวจะไปพาดพิงถึงแล้วเออไม่เกิดความเออไม่เห็นด้วยอะไรแบบนี้อันนี้ไม่ผิดนะครับเพราะว่าแต่ละคนชอบเหรียญรักเหรียญไม่เหมือนกันแต่ว่าทุกคนน่าจะมีวัตถุประสงค์เดียวกันก็คือทำกำไรนะครับเพราะฉะนั้นก็ลองลองลองเอาไอเดียของผมไปปรับใช้ดูนะครับว่า รักเงินมากกว่าเหรียญรักเหรียญนะฮะแล้วก็การที่จะถือสั้นอาจจะดีสำหรับ ในช่วงปีนี้นะครับเพราะว่าปีที่แล้วโอ้โหนะขึ้นเอาขึ้นเอาเลยนะครับแล้วยกตัวอย่างอีกอีกตัวหนึ่งที่อย่างอ่ะอย่างเหรียญมีมนะครับในเรื่องของกระดาน โอ เค เอ็กซ์ นะฮะเราจะเห็นว่าโอ้โหนะ ไม่ว่าเหรียญต่างๆชิบะอินุอย่างเช่นชิบะอินุเนี่ยคือราคาจากหลักที่มันพึงพอใจสุดท้ายมันร่วงนะครับ Baby Dogecoin นะฮะเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าพอราคาเหรียญเราเนี้ยมันร่วงนะฮะตอนนี้มันเรียกว่า อืมผมก็เชียร์ให้ซื้อแหละนะครับเพราะว่าเราจะบอกว่าเออมันเนี่ยพอพอมันร่วงนะครับเราเราจะบอกว่าเอ้ยมันจะไปต่อไหมเห็นไหมครับว่ามันร่วงจริงๆนะฮะเนี่ยฮะ เราจะเห็นว่ามันร่วงนะครับแล้วก็พอเหรียญ Baby Dogecoin มันร่วงแบบนี้ถามว่ายังน่าซื้ออยู่ไหมยังน่าเก็บอยู่ไหมผมไม่รู้นะแต่สำหรับผมผมเองผมเก็บผมซื้ออยู่นะครับแล้วผมก็ยังออมอยู่นะครับแล้วก็ผมคงยังไม่ไม่เทขายเพราะว่าผมยังมีความใฝ่ฝันนะฮะผมยังมีความใฝ่ฝันความพยายามที่คิดว่าเหรียญ Baby Dogecoin จะพาผมไปมูนแล้วก็น่าจะทำให้ผม สักวันน่าจะไปแบบชิบะอินุอ่ะเออต้องพูดอย่างนี้ดีกว่านะครับเพราะว่าผมก็ไม่อยากจะอวยเหรียญเยอะนะฮะแล้วก็นะกาวกันมาเยอะแล้วครับทุกคนก็บาดเจ็บกันมาผมก็บาดเจ็บเหมือนกับทุกๆคนนะครับทุกๆคนบาดเจ็บยังไงผมก็บาดเจ็บอย่างนั้นนะครับเป็นเหมือนกันนะครับเนี่ยมันมันก็พูดยากนะครับเพราะฉะนั้นก็ลองบริหารจัดการตัวเองดูนะครับแต่ว่าถ้าทำกำไรระยะสั้นได้หรือวางแผน manage ตัวเองใหม่ในกระดานต่างๆใหม่ก็ก็ลองบริหารจัดการดูได้ครับเพราะว่าผมมองว่าการที่เรา ทำกำไรในรอบระยะสั้นมันน่าจะดีกว่าเดิมแต่ถ้าเกิดถามว่าเออซื้อวันนี้มันต่ำช่วงนี้ ก็น่าซื้อเพราะว่าอะไรครับเพราะตอนที่ราคายกตัวอย่างเช่นเหรียญกาล่าอย่างเงี้ยราคาเก้าบาทสิบเอ็ดบาท สิบสองบาทสิบบาทอย่างเงี้ยครับเรายังเทซื้อกันเลยนะตอนนี้เหลืออยู่บาทกว่าๆทำไมเราไม่ซื้ออ่าเพราะฉะนั้นอยากจะบอกอีกคำนึงคือเราได้ของถูกมากๆอีกหนึ่งปีข้างหน้าเราค่อยขายหรือเจ็ดเดือนข้างหน้าเราค่อยขายก็ได้แต่ตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะต่ำลงไปอีกหรือเปล่าอันนี้ผมก็พูดยากนะอันนี้ผมคงไม่ชี้แนะอะไรนะฮะเพราะฉะนั้นลองไปบริหารจัดการตัวเองกระเป๋าตัวเองดูแล้วก็ไปลองเอาไอเดียหรือมุมมองผมไปวิเคราะห์ดูนะฮะวันนี้ก็มาเล่าเรื่องสองอย่างนะฮะก็คือเรื่องการทำกำไรกับเรื่องมุมมองของการรักเหรียญกับรักเงินตัวเองเนาะก็อยากให้รักเงินมากกว่ารักเหรียญแล้วกันนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะ มันจะแบบผมอ่ะเออถือไว้ปีสองปีผลท้ายมันก็ไม่ได้อะไรนะเพราะฉะนั้นก็ลองลองเข้าบริหารจัดการดูนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเหน่อพารวยด้วยนะว่างๆผมก็จะพยายามแวะมาพูดคุยนะวันนี้ก็ขออนุญาตมาดึกนิดนึงเกือบสี่ทุ่มเลยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันใหม่ว่าพรุ่งนี้กระดานจะเขียวมากกว่าเดิมหรือเปล่านะฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องเหน่อพารวยด้วยสวัสดีครับ Good night ครับ